สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
ขายอะไรขายแล้วลงตอนไหน
จักลงได้ตอนใดก็ตอนนั้นล่ะคิดว่าก็อยากถ่ายนำหมู่ เออ
อันนี้เข้า YouTube ยังไม่ได้เลยนี่ ยังโหลดอะไรไม่ได้เลยนี่
เอาจนได้ลงแต่ตนผู้ลางคนเนาะ
ขอบคุณทาง FC ทั้งหมดนะคะมาชมตอน
<laughs>
ขอบคุณ FC ที่ไลฟ์สดตอนนี้นะคะที่เข้ามาดูผมกับพี่นะคะ จะมีมื้อละ9 บาท
อีก7 นาที
เน็ตมื้อละ9 บาทไลฟ์สดได้ค่ะ ฉ่ำบอ
ให้กองหลัง
อะ ถ่ายกล้องหลัง
อยากเบิ่งหยัง อยากเบิ่งความรักสีชมพูบ่
บอ
บ่
อยากหักคือเก่าหาล่ะคนนั้นนะ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
บ่เปลี่ยนแปลง
แม่แก้มลงผิวหรือยัง
ลงแล้ว
ลงแล้วเหรอได้ขนาดนี้ถ้าไม่ลงจะขนาดไหน
ได้แค่นั้นแหละ โอ๊ย
ใส่ชุดแล้วอ่ะพร้อมมาก
อืม พร้อมแล้วสะพายก็พร้อม มื้อนั้นแล้วนั่งท่าจั่งซี้ล่ะเป็นชั่วโมง บัดพอแต่สิขึ้นสายสะพายบ่ได้ใส่สรุปก็ช้าคือเก่า
ไม่ อันนี้คือผมจริงไง
เอ้าผู้ลางคนไปเปลี่ยนเสื้อมา
ใช่
เออ
เอาชื่อใช้แล้ว
ผู้ใด
ผมจริงจะเป็นแบบ
ผู้ใดอิหยังอยู่ไสแล้ว <laughs> อย่าจกหาเด้อมันบ่มี
เดี๋ยวบ่เอาแล้วล่ะสุดนี่จับของขวัญแล้วได้ของกันเองบ่เอาเลยไม่เอา
เอา เอาเขาสิ
เอ้า
ไปเอาอันนั้นจังใดอ่ะ ปะ
เอาหยัง
เข้าไปยัง
ไม่พระเอกอยู่ครับ พ่อบริยูนี่หว่าพ่ออีตันนี่นะ พ่ออีตันเข้านวดหรอบอก
<laughs>
ตันหรือพ่อเอก
แม่น่ารักกับน้าแม่คนละสี
แม่ใส่เบอร์หนึ่งเหรอเด้นี่ แต่มันก็ยังเทา
ไปแล้ว
เอามาใจเกือบไล่หมาบอกอันจุดๆดีแท้ เออ ใจเกือบฉีบมาบัดนี้ยามใส่ถุงน่องก็ซุปของผู้นั้นผู้นี้บัดนี้ <laughs> โอ้โห ยังก่อ หิวข้าวมากเลย เอาจังไดคือบ่กินข้าวมากก่อเอาไปใส่ล่ะ เอา หายตัวได้ เอา ข้อยก็เลยบ่ครบคลิป โอ้โอ้ คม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  เดี๋ยวก็มา เพิ่นเอิ้นไปกินอยู่นั่นน่ะ ไปแม่
โอ้ยพ่ออย่างนั้นเป็นน่าใส่
เออ เออแล้วไปกินข้าวเนี่ยแล้วสั่นแล้วว่าเราหิวข้าว
เอาปิ้งปลาเข็งนี่
ใส่ละไปใส่ละหิวข้าวจนสั่นเพิ่นว่า เอาไปหยังล่ะ
เข้าไปกินเข้าไปกินเอาเกิดไปกิน
เอิ้นเรากินข้าวนำแน่นี่จ้า
ไอ้โชค
เราบ่กล้ากินเอิ้นแล้วแน่
เปลี่ยนรถกินข้าวก่อน
ฮะ
กินปลาเข็งนั่น
หมายถึง
ปลาดุก ลง
เออ
ใส่เมียหาให้
ฮะ
ก็บอกเรื่องวิธีก็บ่เอาแล้วเนาะก็เอาข้างใต้เวทีก็ได้ตัว
<laughs>
โอ้ยคือสิอายอายอายคืออายคือโอ้ย
มี อายเออ ที่จริงว่ามันอายดอก ก็คือแบบสิเขาแบบใดดีนั่นน่ะ
เขานั่งกินจะดี คือโตหน่อยเถอะวะ บ่
โอ๊ย
บ่ซ้ำกันเลยไหม
<laughs> ท่านชัดแจงบ่
บีแข้งข่อยกับหนาขาแล้วนะ ซ้ำกับบีแข้งข่อยไปกินหนาขาแล้วใช่ไหม ขาแล้วกับบีแข้งข่อยแล้วซ้ำกันเลย
คือบ่ไปนั่งกินดีๆฟังพุ่นแหมแล้วขี้คร้านถอดเกิบ
เวที
<laughs>
ไม่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
เอกสิทธิ์
เออ
ชื่อลูกชาย
บ้านก็สิขึ้นแล้ว
ชื่อจริงชื่อเพชรรัตดา เพชรรัตดา
ถ้าสมมติว่าเราอัด จนแบบ ให้ไม่ได้สัก8 นาที แล้วแม่แก้มจะตกใจไหม แบบว่า แบบ ถ่ายแม่แก้มกดหยุดไว้ใช่ไหมแล้วก็ไปขึ้น แล้วเราก็ แอบมากดเปิด แบบหายตัวมา มีอะไรให้ขโมยไหม มีโทรศัพท์ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 11
ขอเชิดชูเกียรติคุณบุญของชาติ
ว้าเขาจะลงมาแล้ว
สมศักดิ์รักสิ่งที่
เขาจะลงมาแล้วทุกคน
ก็ร้องยอมติด
ตอนนี้ 6 นาทีแล้ว
สีนักรบ
เราจะทำยังไงดี
ธงชาติไทยคุมร่าง
เรามาซื้อน้ำแข็ง
ถึงไม่
เฉยๆ
สนามตามลำธารแต่ประจักษ์สายตามาทุกวาขอจงผ่านพ้นโลกอันโสโครกขอเทวามารับกลับฟ้าเถิดทวยเทพเปิดรับไปไร้คืนคงชื่อทุกท่านยังจารึกนึกชื่นชมด้วยใจคงสมศักดิ์ประจักษ์จริง
รออยู่ มันใช้ไม่ได้เลย
หัวใจทหารกล้าผู้ที่
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
ผู้ทำหน้าที่แทนพวกเราผู้ปกป้องอธิปไตยผืนแผ่นดินไทยขอสดุดีวีรชนทหารกล้าเครื่องดื่ม M150
ทุกคน
ชีวิตเกินร้อยประเทศสดแท้100%
ไม่ได้เลย
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
เขาลงมาแล้ว
ไก่บ้าน ไก่บ้าน ไก่บ้าน
โมเมนขึ้นไปอะไรไหมยางมัน
นั่นล่ะใกล้บ้านแล้วมาคำแหมฮะอ๋อ
อันนั้นประจำอยู่แล้ว
เอาละค่ะพี่น้องคือสิบ่อันนี้ดอกสิได้8 นาทีนี่ล่ะแต่ว่าถ้าบ่ไงเด้อค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยคุณนาย